Alert กันมาก ขอโทษครับ
ค่ะนั่งลง เมื่อกี้ครูก็ต้องขอโทษที่เดินออกแต่เมื่อกี้นี่โมโหจริงๆ แต่ครูไม่อยากทำอะไรที่ครูจะมานั่งเสียใจตอนหลัง เพราะเธออาจจะไม่เข้าใจว่า เธออยู่ตรงนี้ทำไม เคยถามตัวเองไหมเราอยู่ตรงนี้ทำไม ใครให้คำตอบอะไรครูได้ เราอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อเพื่ออะไร
ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
ตามหาฝัน
พอเราอยู่ได้เพราะอะไร ถูก ถูก นี่คือความฝันของเรา แล้วเรามีโอกาสอันเนี้ยที่แบบว่าเฮ้ยสมัครกันมากี่คนปีพันกี่หมื่นคนแล้วเราเป็นสิบสองคนสุดท้ายอะ ที่จะมาหาฝันของเราได้ ครูจะเล่านิดนึงกว่าครูจะมายืนอ่ะพี่เมย์เลยง่ายๆไม่เอาเป็นครูกว่าพี่จะมายืนตรงนี้ได้ พี่เรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่อายุสี่ขวบ วันละแปดชั่วโมง เรียนเต้นทุกวันหลังเลิกเรียนเรียนเต้นทุกวันก่อนเรียนหกโมงเช้าถึงแปดโมงก็เรียนเต้นเข้าเรียนแปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่งเสร็จแล้วสี่โมงถึงสามทุ่มเรียนเต้น พี่ไม่เคยมีเพื่อนไม่เคยออกไปสังสรรค์ไม่เคยเดินพารากอนไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเลยแล้วเราไม่เคยมีโอกาสที่จะมีครูมาให้แบบตลอดเวลา พี่ต้องออกไปหาใครเป็นครูดีๆพี่ต้องออกไปหาเองไป แล้วถามว่าเหนื่อยไหมโคตร บางวันที่แบบ ท้อไม่ทำไปทำไมอ่ะเล็บเท้านี่ฉีกหมดหัวเข่ากระจายกลัวบวมแบบแต่เพราะเรามีความฝัน เรารู้ว่าแบบแบบเวลาเราขึ้นเวทีอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบ วันนั้นอยู่พวกยูได้ขึ้นเวทีเดี๋ยววันนี้ยูก็จะมีโอกาสได้ขึ้นเวทียูยูจะรู้สึกถึงพลังของมันอะ ที่มันมหัศจรรย์มากอันนี้คือแบบ เวลาครูได้ขึ้นเวทีนะแบบมันรู้สึกแบบ โลกจะระเบิดแล้ว อะไรจะเป็นยังไงแต่ ฉันมีความสุข อันนี้แหละ ที่ทำให้เรามีความสุขอันนี้แหละที่เหนื่อยทุกวันนี้เพราะ ห้านาทีหรือสามสิบวิที่ได้ยืนต่อหน้าคนแล้วได้ยิน การ เสียงหรือไฟหรืออันนั้น energy พลังอันนั้นอะ ยี่สิบกว่าปีแล้วที่ครูเรียนและทุกวันนี้ไม่ใช่ครูไม่เรียนนะ ครูก็ยังเรียนอยู่ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเช้าบางวันไม่อยากจะลุกเลย ร่างกายเหมือนแบบมีสิบล้อมาทับอะ แต่ก็ต้องลุก เพราะเรามีความฝัน ถ้าเราอยากนอนแล้วแบบว่าเราไม่มีความฝันแล้วมันเสียชาติเกิด เสียชาติเกิดจริงๆ แล้วครูสัญญากับตัวเองว่าครูจะไม่ ผูกมัดกับเด็กๆ แต่วันนั้นที่ครูได้ยินคอมเมนต์คอมเมนต์จากใครก็ตาม ครูรู้สึกเสียใจ ทำไมครูทำไม่ได้ ทำไมครูช่วยเธอพวกเธอไม่ได้ เข้าใจป่ะ ทำไมถึงต้องโหดทำไมถึงต้องดุ เพราะอยากให้พวกเธอได้ดี แต่ถ้าครูช่วยเธอฝั่งเดียวแล้วเธอไม่ช่วยฉันฉันก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไง เธออาจจะยืนอยู่บนเวทีโดนด่าจากคนนู้นคนนี้นึกว่าเจ็บอยู่คนเดียวเลยทุกคนที่ช่วยเธอก็เจ็บครูทุกคนครู acting ครู dance ครูสอนร้องเพลงทุกคนรู้สึกหมด เราไม่ได้อยู่ตรงนี้คนเดียวนะเราไม่ได้เราไม่ได้สามารถดังหรือว่า คือทำอะไรมันมันมีคนช่วยเราเยอะเพราะฉะนั้นเราเราตัดสินใจเราทำอะไรอย่านึกถึงแค่ตัวเรานึกถึงพ่อถึงแม่ พี่น้องครูบาอาจารย์เพื่อนๆนะ เราไม่ได้ทำอันนี้ตรงนี้เพื่อเราคนเดียวเราทำ เพื่อแฟนๆที่ดูเราอยู่ด้วย ถ้าเราจะ นั่งนอนกลับบ้านดีกว่าเนาะ เสียเวลาเสียเวลาคนดูเสียเวลาครูเสียเวลาตัวเอง อ่ะไม่ใช่คลาสครูคนครูเมย์คนเดียวนะ ทุกคนครูทุกคน ครูให้ร้อยพวกหนูต้องให้ร้อยยี่สิบ นี่แบบว่าโชคดีมากอยู่อยู่ได้โอกาสที่จะแบบ ออกทีวีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสมัยครูไม่มีนะอย่างเงี้ยเฮ้ยกว่าจะได้แบบขึ้นกล้องสักทีนึงนี่ต้องแบบแทบจะฆ่ากันตายอ่ะนี่อยู่แบบดูสิอยู่มีกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะเฮ้ย โคตรโชคดีเลยอ่ะเออ นะใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ จะอยู่อีกสองวันอีกอยู่อีกสองอาทิตย์แล้วไม่เป็นไรแต่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้สุดยอดไปเลยนึกออกป่ะแม้เราจะออกวันไหนก็ตามอย่าเพิ่งนึกถึงเราจะออกหรือใครจะอยู่ช่างแม่งโทษนะภาษาครูไม่เพราะวันนี้ ทำให้ดีที่สุดเอาให้แบบว่าออกไปแล้วรู้สึกอย่างน้อยยังได้อะไร นะ อันนี้ไม่การที่เราจะออกจากบ้านหรืออยู่ในบ้านมันไม่ใช่จุด จุดจุดสุดท้ายมันคือจุดเริ่มของพวกเธอนี่คือจุดเริ่มต้นของพวกเธอ ครูฝึกมายี่สิบกว่าปี พวกเธอยาวไกล อยู่มีโอกาสนี้แล้วใช้ให้ดีที่สุด อย่าทำให้ครูต้องเสียใจอีก เข้าใจปะ นะคิดให้ดีๆคิดคิดทบทวน อยู่ในบ้านทบทวนตลอดเวลาวันนี้เราทำอะไรไปทำเพื่ออะไร บางทีเหนื่อยบางทีท้อไม่เป็นไรแหกปากออกไปวิ่งโดดน้ำแหกปากไปคลายเครียด เข้าใจปะ นะเพราะเพราะหนูอยู่บนเวทีถ้าหนูเจ็บหนูเสียใจครูก็เสียใจสัญญาให้ตายเถอะหนู เหมือนลูกทุกคนอ่ะเออ ใครมาแต่อะไรพวกเธอฉันก็กระทืบให้ได้เหมือนกันด้วยเออใจนักเลงพอๆกัน นะ สู้เข้าใจปะไม่เอาแล้วอย่าอู้เข้าใจไหมคะทำได้ไหม โอเค พักเดี๋ยวเจอกันวันพฤหัส